กูยัดให้กูยัดให้กูยัดให้ ตายตาย อ้าวโอ้ยโห
ระเบิดระเบิดติดหลังตรงไหนวะ
ข้างหลัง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 มาโอ้มาเยอะมาเยอะ
หลังไหนวะไอ้เหี้ย
ลูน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 ไอ้ไม้
อ๋อลูนเฮ้ยซีไอ้ไอ้เหี้ย อาร์ พี จี กดตัวแล้ววะ อาร์ พี จี อ่ะกดตัวแล้ววะ เฮ้ยแล้วไอ้ ซี โฟ ซี โฟ
เอาเอาเอา
มาได้เย็นอยู่ในบ้านเลยบอย
เฮ้ย
ไม่อยู่ในบ้านยังไงมึงดูดิ แล้วบอยยิงเอตาย
ก่อนจะไปดูคอนเทนต์ ขอฝากไว้ด้วยนะคะกับ Omen Transcend สิบหก Gaming Notebook นี่เลย ก็คือสเปคแรงมากเลยมาพร้อมกับ Core ไอ เก้า เจ็ดสิบสี่ นะคะ แล้วก็หน้าจอ โอ แอล อี ดี ถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ เล่นเกมได้เลื่อนๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถกดใต้ลิงก์ description ตรงนี้ได้เลยนะคะ
ทำไมมีเสียงฮอด้วยอ่ะ
เออกูเรียกร่มวิ่งมาหน่อยวิ่งมาหน่อยวิ่งมาแล้ว ตอนนี้เลยต้องตอนนี้เท่านั้นนะวิ่งไม่ทัน
ต้องตอน
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วมึงเรียกแล้วมึงก็ไม่มีการเตรียมพร้อมแบบบอกพวกกูก่อนอะไรอย่างนั้นเลยเหรอ บทจะเรียกก็เรียกแล้วก็บอก
ผมทันผมทันพี่
ยังไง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 
ไปไม่ไป
ไอ้เหี้ยแล้วกูล่ะ เฮ้ย
แต่ถ้ากูได้ยิงมันก็เป็นแบบนี้แหละเว้ยมันมันมัน easy เว้ยดูดิ โดดลงเลยชิวครับ เฮ้ย เฮีย แล้วก็โดดสับหลอกแม่งตกจริงโดดสับหลอกไอ้ชอบช้ำแล้วแม่งตกจริงไอ้เหี้ยตามไปเทมากันไอโซเทมากัน เทมาสกินเหรอเอาเอา ไอโซมึงโยนทำไมวะ
ลูกผิว ลูกผิว
Ten seconds left. One enemy remaining.
โอ้ลงผิว โอ้ไม่โดนผิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ปลายแน่ๆ
ทำไมไม่ใช่ค่ะกูตั้งโอ้โหทำอาหารครบไปสามอันแล้วบอกกูแน่ๆมึงฆ่ามันใช่ไหม
กูทำงานกับเกมมาตลอดเว้ยแล้วอยู่ดีมีศพ
ไอ้ปื้มเป็นชัวร์
ไอ้ปื้มมันตายไปแล้ว
เอาเหรอเฮ้ยไอเกมแป๊บนึงไอเกมเป็นไอเกมหย่อยอะเป็น
ก็มันตายเมื่อกี้ไงเอ้าศพมันเมื่อกี้ไงไอ้เคนไอ้เคนเป็นเฮ้ยไอ้เซนไม่ใช่ไอ้เคนไม่รู้แต่มันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้เซนสีน้ำเงินน่ะ
เฮ้ยอยู่นี่ โอ้ยขอโทษผิดคน ขอโทษผิดคน มึงเราไปทำเราไปทำงานกัน
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เหมือนกันเฮ้ย
ถึงก่อนพี่บอยจริงเหรอพี่
เออโหน้องไว้ใจพี่ดิตึง
ไอ้พี่
เฮ้ยกดอะไรนะที่มันงัดงัดขึ้นอ่ะ spacebar หรือ control
ไอ้เกมกูต้องปั๊มยาปั๊มไม่ได้
ผมไม่
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ ผมปั๊มก่อนผมปั๊มก่อนผมปั๊มก่อน
มันต้องกด control ไอ้เหี้ยงัดลงกด control spacebar คุยอะไรมั่วชิบหายไอ้สัตว์
จับตรงนี้จับตรงนี้จับตรงนี้
พี่บอย พี่พี่บอยพี่บอยเข้าไปก่อนได้ปะ ผมปั๊มไม่ทันพี่บอยขวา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 หน่อย ไอ้เหี้ยเหงื่อผมแตกเลยว่ะเหี้ย
เหงื่อแตก
ไอ้แทนไม่ทัน ไอ้แทนไม่ทัน
เฮ้ยไปรถ
ไปไปเลยไปเลย
เอาแล้วผมอ่ะ
ทำไมจะไปล่ามันไง
ระเบิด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 บอยระเบิด
หลังต้นไม้ ไอ้เหี้ยรถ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 
บอยเพื่อนกูบอย
ไอ้เพื่อนมาอีกบอยเพื่อนมาอีก
น็อกสโมเบอร์อะไรวะ
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
บ้านมาร์คหนึ่งเหรอ น็อกน็อกน็อก ตายหมด
อุ้ย
ไอ้เหี้ยคมจีเฮ้ยมีทัวร์ป่ะมีทัวร์ป่ะมีทัวร์ป่ะอยากลงทัวร์ว่ะไอ้เหี้ย
แล้วเรื่องอะไรหนูต้องยอมแพ้พี่ เรื่องอะไรหนูต้องยอมเรื่องอะไรหนูต้องยอมเรื่องอะไรหนูต้องยอมมาดิเรื่องอะไรหนูต้องยอม
ใจเย็นสวยสวย สไลด์อยู่ตรงอาร์ต
อุ้ยเลย ครบครบครบ ลอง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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา อุ้ย
ต้องรู้แตกเลยอะ
แม่
พี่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 ไปฮะไปฮะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอ้โหไอ้ก้า
เอาดิเอาดิ
เอามันน้องเอามัน
ไม่จอดว่ะเอ้ยไม่จอดไม่จอด
ปืนเหี้ยอะไรไอ้กี
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
what
เชี่ย
what งงงงงง ปืนแพงเฮ้ยมันมันจะเล็งเราพี่มันจะเล็งเราหลังต้นไม้ตรงนี้ น็อกน็อกน็อก
What the fuck
โอ้โห
กูยังมองไม่เห็นเลยแต่มึงอะแบบ
แยกซ้ายขวาแยกซ้ายขวา
โอเค
เฮ้ยหิวแล้ว เย้เฮ้เฮ้
Spike cover going out.
เย้เฮ้เฮ้
Spike planted.
One enemy remaining.
ตัวกูเร็วกว่ากูเร็วกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
กูก็เร็วกว่ามันเหมือนกัน
กูแรกกูได้เคกูได้
ปีนชั้นสอง
กูได้เค
อ้าวพี่หนูติดอยู่ข้างบน
ชิวน้องชิวชิว
ไม่เป็นไรวะ
ก็บอกเก่งด้วย ปลอดภัยอยู่
หนูว่าแปลกๆหนูมันแปลกๆเฮ้ยหนูว่า rematch ได้ไหมอะ
สวยแล้วครับแย่แล้ว
สองนักสองนักสอง
เอาไปโว้ย
เออปาไปแล้ว โอ้อะไรเนี่ยโอ้โหกูอยู่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ย
ฮิโรชิมา สวยแทน
ไอ้เหี้ย
ต้องตีบ้านด้วยเราเอา อาร์ พี จี เอาเหี้ยโถมบ้านดีกว่า ไอ้แทนมันเห็น
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ใจต้องนิ่งใจต้องนิ่ง
นิ่งไว้
กูใจนิ่งแล้วเฮ้ยมันเห็นนี่หว่า ทุเรศจัดอะเดินเข้าไปอะระบงระเบิดแบบมึงไม่ต้องเล่นอ่ะ
อะไรอ่ะ น้องเขาเห็นข่าวยังพี่ม้าโดนรวบในปาร์ตี้เกย์กางเกงใน ฮะ ปาร์ตี้อะไรวะพี่เก่ง ปาร์ตี้เท่จัดอ่ะคืออะไรอ่ะจริงเหรอไหนหนู search ดิมันเป็นข่าวเหรอพี่ ปาร์ตี้ เกย์กางเกงใน <laughs> แม่งมีจริงด้วย แม่งมีจริงด้วย โอ้โห คนมาสุ่มจริงนั่งกันเป็นเข้าค่ายลูกเสือเลย
ขอกระบอกหนึ่งปืนอ่ะ
เฮ้ยเอาแล้วกูยิงล้ม อยู่กระดังอยู่กระดังมันยิง อาร์ พี จี ใส่กู
นักสองนักสองนักสอง
เฮียแม่ง อาร์ พี จี ยิงกูไอ้สัตว์
นักสาม
ไปเถอะ
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะและถ้าหากสนใจสินค้า Omen สินค้า HyperX ตัวไหนสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้ description ข้างล่างได้เลยนะคะบ๊ายบาย